แม่
ฉัน
ที่เพิ่งออกข่าวไปเมื่อกี้
และส่งจะมีแค่เธอเท่านั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารของคู่รักคนดังอย่างแอฟทักษอร และนนกุลชานนท์มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเปิดตัวกันหวานช่ำๆส่งท้ายปีกันไปเลยสำหรับนักแสดงสาวแอฟทักษอร กับพระเอกหนุ่มหน้าใส นนกุลชานนท์สันตินธรกุล ซึ่งตอนนี้ทางด้านของนนกุล มีทริปเที่ยวกับครอบครัวที่ญี่ปุ่น ส่วนทางด้านของสาวแอฟนั้นก็โดนแซวหนักมาก หลังจากเล่นเกมใบ้คำกับรายการสามแซบที่โดนพี่หนุ่มกรรชัยใบ้ว่าแฟนแม่แอฟอะ ซึ่งทางด้านแอฟก็บอกว่านนกุล งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างก็เข้าไปแซว และถามนนกุลกันยกใหญ่ ว่าพี่แอฟยอมรับว่าเป็นแฟนพี่นนกุลแล้วนะคะ ติดจรวดเลยนะคะ และสำหรับวันนี้เราจะพาไปย้อนฟังสัมภาษณ์นนกุลถึงสเปคสาว ก่อนประกาศตัวคบแอฟทักษอร ที่แท้คือสาวสวยคนนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ งานนี้บนโลกออนไลน์ก็ได้มีการไปนำสัมภาษณ์ครั้งเก่าของนนกุล เมื่อประมาณ 7 เดือนที่แล้วช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยช่วงหนึ่งนนกุลได้เผยถึงเรื่องสเปค พระเอกหนุ่มก็บอกว่า ต้องดูนิสัยกันและกันด้วย ต้อง take time กัน ส่วนสเปคของเจ้าตัวก็คือ อิมยุนอา นักร้องวงเกิร์ลกรุ๊ป SNSD สาวในสเปค สเปคคือยุนอา ยังมั่นคงเหมือนเดิมครับ อายุมากกว่าได้ไหม ได้ ไม่ติดเลยครับ ทั้งนี้นนกุลได้บอกว่าความรู้สึกกับแอฟทักษอร มันเริ่มชัดมากขึ้น ก่อนงานของคุณพ่อพี่แอฟไม่นาน ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนจีบก่อน ตอนแรกก็มีแอบหวั่นนิดหน่อย ก็กลัวแห้วเหมือนกัน แต่ก็พยายามในรูปแบบของตัวเอง ให้ความจริงใจแบบเต็มร้อย นนกุลเผยว่าประทับใจที่แอฟ take คนอื่นดีมากๆ ใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกคน พอได้เห็นสิ่งนี้จากเขา ก็รู้สึกประทับใจพี่เขาตั้งแต่วันแรก จนถึงทุกวันนี้ก็ยังประทับใจอยู่ เรียกได้ว่าสเปคของนนกุลก็แอบคล้ายคุณแอฟอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จริงๆ แล้วหนุ่มนนกุลก็คงอยากจะบอกว่า สเปคก็คือสาวแอฟก็เป็นได้ เรียกได้ว่าทั้งแอฟทักษอร และอิมยุนอาทั้งคู่ก็สวยมากๆเลยทีเดียว แถมยังมีความสามารถหลากหลายอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ